เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมเป็นเรื่องใหญ่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างคุณผู้ชมเมื่อวานนี้แต่ทางครม.ก็มีการอนุมัติงบฉุกเฉินพิเศษออกมาเพิ่มเป็นเจ็ดสิบล้านบาทนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและก็จังหวัด สุราษฎร์ธานีด้วยแล้วก็เมื่อวานนี้นายกย้ำอีกหนึ่งประเด็นบอกว่ามีหลายคนนะที่ยังไม่ไปลงทะเบียนรับเงิน เก้าพัน บาทอาจจะไม่ได้เงินด้วยนะครับคุณผู้ชมอาจจะต้องไปสำรวจแล้วก็ไปลงทะเบียนเพื่อเป็นการรับเงินเยียวยาที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ครับก็ยืนยันนะครับว่าจะส่งให้ถึงมือไวที่สุดด้วยนะครับเยียวยาได้เร็วที่เร็วแค่ไหนเรื่องของการเดินหน้าในด้านของเศรษฐกิจก็จะสามารถเดินหน้าไปเร็วเท่านั้นด้วยนะครับทีนี้ถ้ามาดูสถานการณ์ในพื้นที่กันหน่อยนะครับที่นครศรีธรรมราชถ้าดูในตัวเมืองเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีบางจุดที่อาจจะยังไม่คลี่คลายนะครับจุดหนึ่งก็คือถนนพัฒนาการคูขวางแถวซอยสิบถนนหมายเลขสิบเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำท่วมขังอยู่ก็จะเป็นจุดที่นายกรัฐมนตรีไปลงพื้นที่เมื่อวานนี้ด้วยนะครับในขณะเดียวกันถ้ามาดูพื้นที่ทางตอนเหนือของจังหวัดอย่างเช่นที่นพิตำนะครับอำเภอนพิตำก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับแล้วก็ปรากฏว่าจุดนั้นค่อนข้างเสียหายหนักเพราะว่าเจอน้ำป่าน่าจะหนักสุดในรอบสามสิบปีเลยนะครับ นี่คือที่บ้านเปียงครับหมู่ที่สี่ตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำ บ้านของชาวบ้านที่มีประมาณสี่ร้อยหลังถูกน้ำป่าจากเทือกเขากรุงชิงแล้วก็ดินโคลนไหลเข้าท่วมได้รับความเสียหายมากถึงสามร้อยหลังจากสี่ร้อยหลังเนี่ยนะครับ ความเสียหายก็ค่อนข้างหนักทีเดียวครับบางหลังถูกน้ำท่วมสูงถึงหลังคาบ้าน ยังดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับทุกคนสามารถออกมาได้ทัน ชาวบ้านหลายคนบอกว่าแม้จะเคยประสบภัยพิบัติเจอดินโคลนถล่มมาแล้วก็หลายครั้ง แต่ว่าเหตุดินโคลนถล่มและน้ำป่าไหลหลากครั้งนี้ถือว่าน่าจะหนักที่สุดในรอบสามสิบปี
ตีนี้รุนแรงว่าเพื่อนลูกเป็ดที่มาเลยยายไม่เคยเห็นน้ำมากกว่านี้ นักเรียนน้อย บนนี้ไม่เคยท่วมไม่เคยมีตั้งเด็กสามเอ็ดตั้งเด็กนุ่มเละ ตั้งเด็กห้าสี่ก็ไม่มีแบบนี้ นักเรียนน้อยจริงๆ
ขณะที่เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.กรุงชิงบอกว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกสะสมต่อเนื่องมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร รวม สิบสอง ชั่วโมงก็ถือว่าสูงมากนะครับก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากแต่ก่อนหน้านี้ได้มีการซ้อมแผนอพยพเอาไว้บ้างแล้วจึงได้เคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบางไปยังศูนย์อพยพได้ทันจึงไม่เกิดการสูญเสียขึ้นครับ
คือมันมันมีมันมีบทเรียนตั้งแต่ปีห้าสี่นะครับคือเรามีประสบการณ์มาแล้วแต่ว่าปีนี้ครับใน ภายในสิบสองชั่วโมงนะครับฝนตก สี่ร้อยห้าสิบมิล คืนเดียวนะครับ ก็เลย เหมือนกับ เราก็มีการตั้งรับนะครับ
เส้นทางน้ำสายหลักนะครับสาย คลองกลายนะครับ ตลอดริมน้ำนะครับได้รับความเสียหายเยอะแล้วก็ สายสาขาก็เส้นทางขาดนะฮะ แล้วก็ต้องอพยพคนบางส่วนที่อยู่ริมน้ำนะครับบางคนอาจจะอพยพขึ้นข้างบนบางคนอาจจะอพยพมาอยู่เป็นจุดๆแล้วก็บางบางคนที่อพยพขึ้นข้างบนพอน้ำลดก็สามารถลงกลับมาพื้นที่ได้
ขยับมาดูที่อำเภอท่าศาลาครับตอนนี้น้ำลดลงเกือบทั้งหมดแล้วแต่ก็จะทิ้งความเสียหายไว้นะครับก็จะต้องทำความสะอาดกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือที่โรงพยาบาลท่าศาลานะครับเจ้าหน้าที่เข้าทำความสะอาดเพื่อจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่ง นายแพทย์ฉัตรชัยพิริยะประกอบผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าศาลาบอกว่าโรงพยาบาลมักจะถูกน้ำท่วมเฉลี่ย สี่ ปี หนึ่ง ครั้งจึงมีการยกระดับตัวอาคารให้สูงกว่าระดับน้ำจึงไม่ส่งผลกระทบกับผู้ป่วยในครับและเครื่องมือทางการแพทย์ที่สำคัญสำคัญมีเพียงแผนกบริการและก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่อาจจะได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากเหมือนกัน ส่วนในพื้นที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชถนนพัฒนาการคูขวางร้านค้านับร้อยแห่งก็ยังคงมีน้ำท่วมเสียหายครับบางร้านจึงต้องปิดให้บริการมานานเกือบสามวันเพราะว่าน้ำในลำคลองเกือบทุกสายยังคงเต็มความจุทำให้การระบายน้ำยังคงเป็นไปได้ช้าครับซึ่งภาพเช้านี้ก็จะสักประมาณนี้เลยนะครับน้ำก็ยังท่วมแบบนี้อยู่
ค่ะ
ขณะที่นายกนพเกตชาตินายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชบอกว่าความพยายามของทางเทศบาลคือการใช้เครื่องผลักดันน้ำที่ติดตั้งในพื้นที่ปากนครซึ่งเป็นปลายน้ำดันน้ำมหาศาลระบายลงสู่ทะเลก่อนจะเร่งการสูบน้ำออกจากชุมชนให้ไหลไปยังพื้นที่ปลายน้ำให้เร็วที่สุดครับ สำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราชมีพื้นที่ประสบภัยแล้ว ยี่สิบสอง อำเภอ โดยในเขตเทศบาลหลายจุดน้ำได้เริ่มลดระดับลงแต่ยังคงมีบางพื้นที่ที่เป็นจุดลุ่มต่ำยังคงมีน้ำท่วมขังก็อย่างเช่นพัฒนาการคูขวางสิบแบบนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือถนนน้ำแคบหน้าสนามบินนครศรีธรรมราชก็ยังคงมีน้ำท่วมนะครับทั้งสองฝั่งรถเล็กสัญจรพอจะได้อยู่บ้างแต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับแล้วก็จะมีรถของทหารคอยรับส่งผู้โดยสารเข้าไปในตัวอาคารรวมทั้งรับส่งออกมาด้วยนะครับสนามบินยังคงเปิดให้บริการเปิดทำการตามปกติก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ถือว่าเจอบทเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้สำหรับสนามบินนครศรีธรรมราช น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้นก็ปิดสนามบิน
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปิดสองรอบคุณผู้ชมต้นปีกุมภาพันธ์ครั้งหนึ่งแล้วก็เจอปลายปีอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็เลยมีโครงการใหญ่เลยนะครับในการที่จะป้องกันสนามบินทำคันกั้นน้ำใหม่ทำระบบระบายน้ำใหม่นะครับเสร็จสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมรันเวย์พื้นที่ลานจอดอีกเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการในการที่จะรับมือเพราะว่าจากบทเรียนครั้งที่ผ่านมาก็จะสะท้อนได้ชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าปิดสนามบินปุ๊บแล้วในพื้นที่เจอน้ำท่วมสูงเนี่ยรถไฟสัญจรไม่ได้รถยนต์
อืม
อืม
สัญจรไม่ได้แล้วถ้าเครื่องบินบินลงไม่ได้ด้วยมันจะกลายเป็นการช่วยเหลือที่เป็นไปได้ยากลำบากมากนะครับดังนั้นก็เลยมีโครงการในการที่จะป้องกันน้ำแล้วก็ครั้งนี้ก็ถือว่าก็เป็นบทพิสูจน์แล้วเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ